สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการสวัสดีกรุงเทพทาง TNN2 True Vision ช่อง 8 นั่นเองนะครับรายการเราพรีเมียร์เป็นประจำครับทุกวันศุกร์4ทุ่มเวลานี้นะครับแล้วก็ยังคง rerun ตลอดทั้งสัปดาห์ด้วยเช่นเดียวกันครับรายการมี 3 ช่วงนะครับเป็นประจำครับช่วงแรกในส่วนของ Social and Event นะครับแล้วก็ช่วงที่ 2 ครับ Anywhere Travel พาคุณไปทริปสุดชิคนะครับและปิดท้ายด้วยพันประภาทอเนื้อหาที่คุณพันประภาจะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมเป็นสาระที่น่าสนใจมากๆเลยช่วงแรกไปติดตาม Social and Event กันก่อนดีกว่าครับเป็นงานสุดเก๋เลยนะครับคอนเซปต์ของ The Circus นั่นคือสวนสัตว์นั่นเองครับเป็นงานที่ Wave FM 88 นะครับจัดให้กับคุณผู้ชมจัดที่เดโมทองหล่อนั่นเองนะครับเนรมิตเดโมซึ่งเป็นผับที่มีบรรยากาศนั้นออกจะดิบๆนิดนึงนะครับให้เป็นเหมือนกับสวนสัตว์เลยแล้วก็แปลงร่างนายแบบนางแบบแต่ละคนเรียกว่าจำกันไม่ได้เลยจะเป็นยังไงต้องบอกว่ามันมากๆเลยทีเดียวอีกงานหนึ่งครับเป็นงานในส่วนของยูลิสนาแดงนะครับ launching นาฬิกาคอลเลกชันใหม่ล่าสุดเลยที่ห้อง Resident โรงแรม Hyatt เอราวัณถือว่าเป็นงาน Exclusive มากๆเลยงานนี้นะครับก็พลาดไม่ได้เช่นเดียวกันแล้วก็งานต่อไปครับเป็นของชิเซโดนะครับเปิดตัวเคาน์เตอร์โฉมใหม่ต้องบอกว่า renovate โฉมใหม่นี่สวยมากเลยแล้วก็เป็นออกแบบใหม่เอี่ยมล่าสุดเลยจัดขึ้นที่พารากอนนะครับบรรยากาศทั้งหมดจะเป็นยังไงติดตามได้กับ Social and Event ในช่วงนี้ครับ สนับสนุนโดย
เดินทางสู่ความรู้สึกพิเศษ บางกอกแอร์เวย์ส เอเชียบูติคแอร์ไลน์
สมัครเลยจากไทยพาณิชย์
Wave FM 88 คลื่นเพลงสากลตลอด 24 ชั่วโมง จัดงาน Wave Setter The Circus โดยงานนี้เนรมิตพื้นที่ลานเดโมทองหล่อ ให้เต็มไปด้วยความสนุกกับงานแฟชั่นปาร์ตี้แบบ Urban Lifestyle บรรเลงความสนุกแบบคนชอบกลค่ะ สำหรับปาร์ตี้นี้ได้รวบรวมเอาสิงสาราสัตว์จากวงการต่างๆ มากมาย ให้เป็น circus party ที่สุดเซ็กซี่ ตามแบบฉบับของเว็บ FM 88 ค่ะ บรรยากาศงานนี้มีคอนเซปต์เป็น circus เต็มรูปแบบแบบปาร์ตี้ละครสัตว์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น jungle โยนของโชว์พ่นไฟ หรือทำนายดวง รวมถึงเหล่านางแบบนายแบบที่สร้างสีสันด้วย body paint เป็นสัตว์น่ารักน่ารักที่คอยมาต้อนรับแขกในงานด้วยค่ะ คอนเซปต์ของงาน Wave Setter วันนี้เป็นยังไงคะ
เป็นงานสนุกสนุกครับธีมคราวนี้จะเป็น circus อะไรที่เป็นเกี่ยวกับ circus นะครับการเป็นเรื่องของสัตว์ เป็นเรื่องของตัวตลก เป็นเรื่องของ clown ต่างๆ ตัวตลกต่างๆ juggler ต่างๆ เดี๋ยวจะมีครบหมดเลยในงาน
แล้วทำไมถึงเลือกที่เดโมบาร์แห่งนี้คะเหมาะสมยังไงบ้างเอ่ย มีอะไรพิเศษ
ผมว่าเป็น mood ที่กำลังลงตัวนะครับ ด้วยความดิบของพื้นที่เอง ด้วยความมีสไตล์นะครับ แล้วก็สามารถมีมุมที่หลืบไปหลืบมาได้ทุกรูปแบบเนี่ย ผมคิดว่าที่เนี่ยเหมาะมาก แล้วก็มันมาแล้วจะทำให้คนเกิด Impact ที่อยู่รวมกัน แล้วก็เป็นปาร์ตี้กันเป็นหมู่คณะได้อย่างเต็มที่ แล้วด้วยความเป็นคลื่นเวฟ FM 88 แน่นอนเพลงต้องดีนะครับ วันนี้เรามีดีเจซึ่งจะเป็นการ spin ครั้งสุดท้ายจะ retire แล้วนะครับ ต้องดูว่าสุหริตเจ๋งขนาดไหนในคืนนี้ครับ
แอบบอกนิดนึงได้ไหมคะว่าคอนเซปต์งานในครั้งหน้าเป็นอย่างไรแฟนๆ จะได้ติดตามไปเลยในครั้งหน้าค่ะ แอบบอก
แหมไม่กล้าบอกเลย บอกแล้วเดี๋ยวไม่สนุกนะครับ อีกประมาณสัก2 เดือนมีอีกครับ แต่ว่าเที่ยวหน้ากระซิบไปเล็กๆว่า ถ้าหลายๆคนชอบแต่งยูนิฟอร์มเก๋ๆ เตรียมพร้อมไว้
วันนี้แต่งตัวมาเป็นอะไรเอ่ยวันนี้โอ้โหแม่เสือสาว
ใช่ค่ะมาเป็นแม่เสือสาวค่ะ เปรี้ยวนิดนึงนะคะให้เข้ากับว่าสไตล์บรรยากาศค่ะ
ถ้าสมมติว่าให้คุณมิ้นเลือกว่า วันนี้เนี่ยสมมติเปลี่ยนตัวเองเป็นสัตว์ได้หนึ่งชนิด จะเลือกเป็นสัตว์อะไรแล้วก็เพราะอะไร
ก็คงต้องเป็นเสือดาวค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆเป็นคนชอบเสือ เพราะว่าดูดุแต่ว่าเปรี้ยวแล้วก็มีอะไรอะค่ะ แล้วก็เป็นเสือดาวคือจะได้วิ่งเร็วนะคะ ตามคนทัน
นะคะ วันนี้ไม่ทราบว่าให้เปลี่ยนตัวเองเนี่ยเป็นสัตว์ได้หนึ่งชนิด จะเลือกเป็นสัตว์ชนิดอะไรแล้วก็เพราะอะไร
ตอนนี้เลยเนี่ยขอเป็นแพนด้าแล้วกันครับ รู้สึกว่า in trend ดี
และถ้าสมมติว่าให้ไปเที่ยวให้เลือกไปเที่ยวสวนสัตว์สักที่หนึ่งเนี่ย เลือกจะไปเที่ยวที่ไหน
ก็จริงๆ ตอนนี้อยากไปที่สวนสัตว์ที่เชียงใหม่อะครับ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ขึ้นไปครับ
งานนี้ไทยเที่ยวไทยนะคะ คุณก้อง recommend มาเลยไงขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ พูดถึง The Circus theme ของงานวันนี้เนี่ย นึกถึงอะไรบ้าง
เก๋มากเลยวันนี้เราจะคิดเลยนะว่าเราเข้ามาจะมีละครสัตว์ต่างๆ เราจะเห็นในสิ่งที่เราไม่เคยเห็น เราจะเห็นความสนุกสนาน เพราะสิ่งที่แน่นอนเลยเรื่องของความสนุกอย่าลืมนะว่า circus เนี่ยเป็นอะไรที่ใช่ไหมฮะเข้าไปถึงปุ๊บจะต้องเจอแบบว่าจะต้องเจอตัวตลกใช่ไหมจะต้องเจอสัตว์ต่างๆ จะต้องเจอตัวละครนะฮะดูจากเทพนิยายอะไรก็อย่างนั้นก็มีแล้วก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ freak คือสิ่งที่เราไม่เคยเห็น
ว่าถ้าสมมติวันนี้ให้เลือกเป็นสัตว์ได้หนึ่งชนิด จะเลือกเป็นสัตว์อะไรแล้วก็เพราะอะไร
เหรอโอ้โหยากมากเลยเพราะว่าอยากจะเป็นสัตว์หลายอย่างมากเลยนะชีวิตเนี่ยจินตนาการอยากจะเป็นสัตว์หลายอย่างแต่จริงก็อยากจะเป็นเสืออยากเป็นชีต้าอยากจะเป็นอะไรแต่วันนี้ขออยากเป็นหมาดีกว่า
ทำไมอะคะ
น่ารักดีฮะโดยเฉพาะอยู่กับสาวๆเนี่ยผมมั่นใจได้เลยว่าสาวๆน้องชอบหมาแน่นอนเป็นสุนัข
เป็นกระเป๋าป่ะคะ
พันธุ์เล็กๆขอเป็นพันธุ์พุดเดิ้ลแล้วกันเอ๊ะตัวอย่างผมจะได้ไหมเนี่ยเป็นพันธุ์พุดเดิ้ล
สวัสดีค่ะ คุณอ้วนนะคะเอาละค่ะ วันนี้มางาน The Circus ธีมของเราวันนี้เนี่ย ถ้าให้คุณอ้วนพูดถึง The Circus เนี่ย คิดว่านึกถึงอะไรบ้าง
คนที่แบบมาคุมสิงโตอะไรเงี้ยถือแบบเก้าอี้แล้วมีแส้อะไรอย่างงี้
อันตรายเรื่องตื่นเต้นตื่นเต้น
ใช่แบบน่าสนุกแล้วก็ถ้าจะนึกอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะนึกถึงกายกรรมอะครับที่แบบว่าสูงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วทีนี้เนี่ย ถ้าสมมติวันนี้เนี่ยมาในงานธีม The Circus เนี่ย ถ้าสมมติให้เป็นสัตว์ได้หนึ่งชนิดในงาน คิดว่าเราเหมาะกับสัตว์ชนิดไหน
อ่า
แล้วก็อยากเป็นเพราะอะไร
ความจริงวันนี้มาเป็นเสือแต่ว่าถ้าจริงๆถ้าอยากเป็นอะไรเนี่ยอ้วนอยากเป็นนกครับเพราะว่า นกอะแบบอ้วนคิดว่าแบบอ้วนเป็นคนชอบอิสระอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากไปที่ไหนก็ไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับสามารถบินไปได้เลยอะไรอย่างนั้น
นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายของที่ระลึกให้แก่ผู้ร่วมงานได้แต่งตัวเป็น Party Animal เพื่อหารายได้ร่วมนำไปบริจาคให้แก่องค์การอิสระเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติอย่าง WWF หรือ World Wide Fund of Nature ประเทศไทยอีกด้วยค่ะ
ยูลิสนาแดงตอกย้ำความภาคภูมิใจแห่งเครื่องบอกเวลาระดับตำนานในงาน My Time My Price My Ulysse นาแดงเมื่อวันก่อนนะครับ ที่ห้อง The Residence โรงแรม Grand Hyatt เอราวัณ Krungthep โดยได้คัดสรรนาฬิกาเรือนพิเศษจากคอลเลกชันใหม่ล่าสุดของยูริสนาแดง มาให้ผู้เข้าร่วมงานได้ชมอย่างใกล้ชิด พร้อมได้รับเกียรติจากมิสเตอร์ดิมิทรีโอแบร์ผู้จัดการประจำภาคพื้นเอเชียครับ มาร่วมเผยตำนานและฟังก์ชัน